พรบข้อมูลข่าวสารของราชการซึ่งจริงแล้วเป็นสิ่งที่เหมือนดูว่าไม่สําคัญเท่าไหร่แต่จริงๆมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของคนเกือบจะทุกทุกองค์าประยบเลยก็ได้ในการนี้เราจะไปติดต่อทางราชการสําหรับพรบข้อมูลข่าวสารของราชการทําไมจึงจําเป็นสําคัญและควรจะต้องถูกบรรจุอยู่ในกฎหมายใหม่ครับ ตัวพรบข้อมูลข่าวสารของทางราชการเนี่ยมีความจำเป็นมากเลยสำหรับการต่อต้านคอรัปชั้นครับเป็นเรื่องที่เรารู้กันอยู่ว่าบรรดาคนโกงไม่ว่าเขาจะตกติดช่อชนอะไรก็แล้วแต่อย่างแรกที่เขาต้องทำไม่ได้ก็คือว่าปิดมันเป็นความลับไว้ไม่ให้คนรู้ถ้าคนไม่รู้ก็จะไม่มีใครจับได้แล้วก็จะไม่รู้ว่าเขาโกงไม่ต้องกลัวว่าจะโดนลงโทษหรือไม่ต้องอายใครด้วยซ้าไปนะครับเพราะฉะนั้น เราจรึงจําเป็นจะต้องบอกก่อนเลยว่าทุกๆเรื่องจําเป็นจะต้องโปร่งใสมันจะโปร่งใสได้มันจะต้องเปิดเผยอันนี้มาก่อนนะครับแต่ความสําคัญในการเปิดเผยข้อมูลของทางราชการเนี่ยมันมีมากกว่าในเรื่องการปราบปรามคนโกงครับเพราะว่าข้อมูลที่อยู่ในความครอบครองของรัฐเนี่ยทีลัฐ ทางหน่วยราชการต่างๆสะสมไว้เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความยุติธรรมของประชาชนหลายๆเรื่องเป็นการใช้อำนาจรัฐหลายๆเรื่องประชาชนรู้สึกว่าตัวเองโดนรังแกรหรือมีใครบางคนที่มีเส้นมีสายไปไปร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ของรัฐมาแล้วก็รังแกเขาเพราะฉะนั้นถ้าข้อมูลมันถูกปกปิดไม่ถูกเปิดเผยหาหลักฐานมาไม่ได้ความยุติธรรมมัน ก็จะถูกปิดเงือนไปครับมากกว่าน,นั้นครับเราเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าในอดีตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้เวลาที่ไหนเขาจะมีการตัดถนนกันนะครับมักจะมีนายทุนใหญ่ไปกวานซื้อไว้ก่อนหรือนักการเมืองในท้องที่ไปซื้อไว้ก่อนทำไมจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นได้ครับการตัดถนนเส้นเส้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันแปลว่าที่ดินจำนวนหนึ่งมันจะมีราคาแพงขึ้นมาเลยแต่ว่า ข้อมูลว่าถนนจะตัดไปตรงไหนผ่านจุดไหนผ่านที่นาของใครเนี่ยหรือมันจะถูกโยกซ้ายโยกขวาไปออกออกจากแนวทางไปบ้างเนี่ยนะครับข้อมูลตรงนี้ถ้าประชาชนทุกคนรู้พร้อมๆกันทุกคนจะได้ประโยชน์คนที่อยากจะขายที่ก็จะขายได้ในราคาที่สูงมากขึ้นคนที่อยากจะลงทุนซื้อที่ก็จะเลือกซื้อที่ได้ไม่เกิดการเอารัดเอาเปรียบ มีข้อมูลอีกหลายลายอย่างนะครับอย่างเช่นถ้าประเทศไทยมีการตัดถนนเพิ่มมากขึ้นจะไปตัดในจังหวัดไหนก็แล้วแต่มันแปลว่าถ้าถนนเพิ่มมากขึ้นแนวโน้มมันจะมีรถโดยสารเพิ่มขึ้นไปแนวโน้มมันจะมีการใช้รถส่วนตัวมีการซื้อขายรถส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นรถเกง๋งรถกระบะรถมอเตอร์ไซค์เพิ่มมากขึ้น ถ้ารัฐบาลจะทําระบบชนระทานขุดหน้องขุดคลองขุดบึงทําเขื่อนที่ไหนก็แล้วแต่มันแปลว่าในบริเวณนั้นการเกษตรการชนระทานมันจะดียิ่งขึ้นเห็นไหมครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างก็เหมือนกันเราได้ยินบอกว่าเอาละรัฐบาลจะสนับสนุนให้มีการใช้ยางพารามากขึ้นมากขึ้นแต่ถ้า ข้อมูลเรารู้พร้อมๆกันว่ายางพาราจะเอาไปทําอะไรบ้างตามแนวทางของรัฐบาลคนก็จะรู้ด้วยว่าถ้าเอาไปทำทำอย่างนั้นเนี่ยการลงทุนมันจะเกิดขึ้นผมยกตัวอย่างชัดๆเลยนะครับเคยบอกว่าเราจะทําถนนยางพาราอทีนี้เรารู้ไหมว่าเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยมีการทําถนนที่มีส่วนประกอบของอยางพาราจริงๆเนี่ยสักกี่กิโลเมตรมูลค่าที่ซื้อเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ย เอาละสมมุติว่าเมื่อ5ปีที่แล้วมีการหลวงมีการซื้อจริงๆเนี่ยในวงเงินรวมกันแล้วประมาณสักห้าสิบล้านพอปีถัดมาการซื้อถนนยางพารามันเพิ่มเป็นพันล้านในปีถัดมามันเพิ่มเป็นสองพันล้านปีล่าสุดมันเพิ่มมาสี่พันล้านอันนี้เป็นตัวเลขสมมตินะครับถ้าเราเห็นตัวเลขเพิ่มขึ้นอย่างนี้จริงๆทุกคนเห็น่พร้อมกันเนี่ยมันแปลว่าข่าวเรื่องถนนยางพารามันใช้ได้จริงมีการซื้อจริง ถ้าเป็นอย่างนี้ครับนักลงทุนก็จะเข้ามาผู้ประกอบการอุตสาหกรรมก็จะเข้ามาคิดค้นว่าทํำยังไงมันจะประหยัดต้นทุนทํายังไงมันจะมีประสิทธิภาพมากขึ้นมันจะมีคิดการคิดคน้นค้นคว้าการลงทุนให้มีเกิดการประหยัดให้ราคาถูกขึ้นจากนั้นไปเนี่ยปริมาณการใช้มันจะเพิ่มเป็น3ามพันห้าพันหกพันล้านมากมายขึ้นในอนาคตเห็นไหมครับถ้าข้อมูลตัวนี้เราทุกคนเห็นเหมือนกันนักลงทุนเห็นผู้ประกอบการเห็นนักวิจัยเห็น นะครับเราก็จะรู้ว่าอะไรกําลังจะเกิดขึ้นตรงนี้มันเป็นผลประโยชน์ทางการค้าการลงทุนเศรษฐกิจของทุกๆคนสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคความเท่าเทียมความยุติธรรมความเหลื่อมล้ำโอ้มันต้องเริ่มมาจากข้อมูลที่ภาครัฐเก็บเอาไว้ในมือทั้งสิ้นครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุจะเป็นที่เราต้องมาพูดกันว่าข้อมูลข่าวสารของภาครัฐเป็นสิทธิ์ของประชาชน ที่จะเข้าถึงที่จะได้รับรู้รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังเขียนว่าเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องอำนวยความสะดวกให้ประชาชนได้รับรู้ข้อมูลเหล่านี้โดยง่ายอันนี้เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าเรื่องการ,ปรเปิดเผยข้อมูลมีความสำคัญและเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องให้ความสำคัญครับถามว่าทำไมทางองค์กรจึงเรียกร้องให้รัฐบาลถอน ร่างกฎหมายฉบับใหม่ที่รัฐบาลเสนอต่อรัฐสภาไปแล้วกลับคืนออกมาก่อนสาเหตุสําคัญมากเลยครับก็คือว่าร่างกฎหมายฉบับนั้นไม่เป็นไปตามแนวทางปฏิรูปที่ตกลงกันไว้จําได้ไหมครับตั้งแต่ปี2558มีการตั้งสภาปฏิรูปแห่งชาติขึ้นมา อีกปีถัดมานะครับก็มีการตั้งสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปนะครับทั้งสองสภามีข้อเสนอแนวทางปฏิรูปในเรื่องความโปร่งใสาการเปิดเผยข้อมูลของรัฐเหมือนกันเลยคือระบุว่าในเรื่องการเปิดเผยข้อมูลของรัฐตัวพรบข้อมูลข่าวสารจะต้องแก้ไขแก้ไขอย่างไร แล้วต่อมาในปี60ออกรัฐธรรมนูญมารัฐธรรมนูญก็เขียนมาในแนวทางเดียวกันว่าทั้งหมดเป็นข้อมูลสาธารณะในความรครอบครองของหน่วยงานรัฐที่ประชาชนมีสิทธิ์ได้รับรู้หน่วยงานรัฐต้ต้องเปิดเผยอำนวยความสะดวกประชาชนเต็มที่ในปี2561เมื่อมีการตั้งคณะกรรมการปฏิร,ร,รูปก็เขียนแนวทางการปฏิรูปประเทศไว้ในอันดับต้นๆเลย ว่าจะต้องปฏิรูปเรื่องการเปิดเผยข้อมูลจะต้องแก้พรบข้อมูลข่าวสารที่พูดมาตั้งแต่ปี2558จนถึงแผนการปฏิรูปประเทศสอดคล้องต้องกันแต่ว่าร่างกฎหมายฉบับที่รัฐบาลเสนอไปมันไม่สอดคล้องกับแนวทางปฏิรูปเลยเพราะฉะนั้นหากรัฐบาลไปผ่านตัวพรบที่ไม่สอดคล้องกับแผนการปฏิรูป จะเกิดคำถามตามมามากมายว่าแล้วเราเสียเวลากันห้าหกปีไปพูดเรื่องการปฏิรูปทำไมพูดแล้วเขียนแผนแล้วเสนอแนะกันแล้วมีมติแล้วมติอีกกลับไม่ทำตามที่ว่าเป็นอย่างนี้การปฏิรูปก็ถือว่าล้มเหลวหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นการปฏิรูปที่หลอกลวงกันก็ได้ใช่ไหมครับ อาจารย์ครับสาหรับประเด็นของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองประโยชน์ของประชาชนหรือประโยชน์ของใครก็ตามอาจารย์ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างไรครับครับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเป็นระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่นะครับจะขนส่งประชาชนที่เป็นผู้โดยสนารเนี่ยนะครับจากฝั่งตอนออกคือย่านสำโรงนะครับวิ่งมาตามถนนสีนครินผ่านอุดมสุขบางนา นะครับแล้วก็เข้ามาจนถึงพัฒนาการบางกะปิวิ่งมาตามถนนลาดพร้าวนะครับ mm. ก็จะรับผู้โดยสารต่อนเนื่องต่อนเนื่องมาเรื่อยๆปลายทางของสายสีเหลืองในปัจจุบันเนี่ยมันจะจบอยู่แค่รัชดาตัดถนนลาดพร้าวก็คือมาจบอยู่ที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่ตรงนั้นครับแต่ปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ครับผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยเรารู้กันดีว่า จุดใหญ่ของการคมนาคมการสัญจรบนถนนลาดพร้าวก็คือห้าแยกลาดพร้าวเพราะจากตรงนั้นเราจะไปรถเมล์ขึ้นแท็กซี่ไปรถโดยสารไปรถไฟฟ้าสายสีเขียวเพื่อขึ้นไปทางดอนเมืองหรือเข้ามาในเมืองนะครับห้าแยกลาดพร้าวจะเป็นจุดใหญ่ที่นั่นยังมีแหล่งการค้าแหล่งการขายเนี่ย ที่สําคัญอยู่ที่นั่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนมาถึงรัชดาตัดถนนลาดพร้าวแล้วนะครับหากจะไป่ายรัฐลาดพร้าวเนี่ยจะต้องลงเดินนะครับจะต้องลงเดินหรือไม่อย่างนั้นก็จะต้องลงไปขึ้นรถไฟฟ้าสายสีน้ําเงินเสียค่าโดยสารอีกทอดหนึ่งเสียค่าแรกเข้าอีกทอดหนึ่งหากจะประหยัดตังค์ไม่มีสตังค์นะครับ จะเดินเอาระยะทางที่ต้องเดินเนี่ยไม่น้อยกว่า3 0 0เมตรนะครับแต่การเดินเนี่ยมันไม่ใช่เดินบนถนนราบเรียบครับจะต้องเดินขึ้นบันไดนะครับไปตามถนนลงบันไดไปขึ้นบันไดถ้าฝนตกอาจจะต้องตากฝนแดดออกก็ต้องตากแดดช่วงรถติดก็ต้องสูด กลินควันมลภาวะบนถนนด้วยนะครับจึงมีประเด็นอย่างนี้มีความพยายามที่เสนอกันว่าไอ้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยเมื่อมาตรงนี้แล้วนะครับก็ให้มีส่วนต่อขยายนะครับไปตามเลี้ยวขวาไปตามถนนรัชดาผ่านหน้าสาราญานนะครับแล้วไปเชื่อมต่อสายสีเขียวได้ที่ ถนนวิภาวดีรังสิตเลยถ้าเป็นอย่างนั้นประชาชนที่จะไปดอนเมืองหรือวิ่งเข้ามาในเมืองเนี่ยก็จะเกิดความสะดวกไปต่อรถเมต่อรถโดยสารต่อรถแท็กซี่บนถนนวิภาวดีรังสิตตรงนั้นก็จะมีความสะดวกมากกว่าแต่ตามข้อมูลที่ปรากฏก็คือทางเอกชนผู้บริหารสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเขาปฏิเสธไม่ยอมเพราะว่าจะทำให้เขาสูญเสียรายได้ ไฟสายสีน้ำเงินเองก็ต้องคิดเหมือนกันนะว่าผู้โดยสารจำนวนมา,จากจะมาใช้สายสีน้ำเงินเพิ่มมากขึ้นเพราะความสะดวกในการเดินทางผ่านสายสีเหลืองและผ่านสายสีเขียวมาด้วยเช่นเดียวกันตรงนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนได้ประโยชน์แต่ถ้าหากไปขัดขวางนะครับมีผู้ตั้งข้อเปรียบเทียบว,ว่าเหมือนกับพวกวินโมอตร์ไซค์ที่แย่งผลประโยชน์กันนะครับ พวกหนึ่งก็ไม่ยอมให้อีกวินหนึ่งมาใช้บริการหรือวิ่งทับเส้นทางหรือไม่ยอมให้รับผู้โดยสารตรงนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดด้แล้วลครับเพราะรอฟอร์มก็ยินยอมตามนั้นกระทรวงคม,มนาคมก็ยินยอมตามนั้นตรงนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องมาดูว่าการที่หน่วยราชการของเราเนี่ยไปยินยอมให้เอก,เอกชนเพราะกลัวโดนเขาฟ้องว่าทําให้เขา เสียประโยชน์เสียรายได้แล้วอาจจะต้องทําให้รัฐบาลเสียค่างโง่อีกครั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องเหมาะสมสมเหตุสมผลจริงหรือเปล่านะครับแล้วการที่หน่วยละหน่วยงานของรัฐเนี่ยไปยอมเขาเนี่ยเอาผลประโยชน์ของผู้โดยสารเป็นที่ตั้งหรือเอาผลประโยชน์ของใครเป็นที่ตั้งกันแน่ในการตัดสินใจครับทุกคนสามารถติดตามดูและฟังย้อนหลังได้ เมื่อว่าจะเป็นทาง YouTube, Podcast, p o d b e a t และ Soundcloud พิมพ์ชื่อรายการ Act Now และใน Twitter และเว็บไซต์